ดูวิธีการออกรายงานโปรแกรม HIP Premium Time ครับ ขั้นแรกเนี่ยให้มาที่ คำนวณเวลาทำงาน จากนั้นก็ให้เลือกบริษัทครับ แล้วดูช่องข้างล่างเนี่ย ติ๊กถูก จะดูใครก็ติ๊กถูกครับ หรือว่า จะดูทั้งหมดก็ได้ จากนั้นให้มาดูข้อมูลแบบง่ายตรงนี้ครับ
คือถ้าเป็นรถที่มันไม่มีข้อมูลในระบบ
จากนั้นให้เลือกเวลาครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อไหร่กดสอบถาม
ไม่เห็นเวอร์ชั่นโปรแกรมด้วย
สอบรถเข้าออก
เนี่ยครับเวลาที่มีการสแกนนะครับ
ถ้าเขามีการ บัตร รูปภาพอะไร
จากนั้นเนี่ยวิธีการส่งข้อมูลออกเนี่ยก็คือมาที่ตรงนี้ครับ
ถ้าเขา
กูเปิดโปรแกรม
ออก
เสียบัตร
ข้อมูลได้หมดเลยจะเป็น
ใช่ใช่ แต่
Excel CSV หรือว่า Text หรือว่า PDF ได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะออกเป็น Excel ครับ จากนั้นก็ค่อย
ใช้ไม่ได้
เลือกที่ไว้แล้วก็ กด เซฟไป จะเอาอะไรบ้างก็ติ๊กติ๊กติ๊ก
ใช่
เสียบบัตรแล้วกดบันทึกพอรถเข้ามา
กด Export ครับ
มันก็จะงง
น่าจะใช้เวลานานหน่อย
มีเรื่องไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้เรื่องบอร์ดเยอะๆแล้วก็
ก็ รอสักครู่รอให้
เพิ่มบอร์ดใช้หลายบอร์ด
หลอดเต็มก็ใช้งานได้แล้วครับ
เป็นประจำ เรื่องเนี่ยเรื่องเปิดประตูแล้วแม่งมันผิดเพี้ยน
มาแล้วครับนี่
ก็ต้องให้มันไปล็อกให้
ครับก็จะเป็นเวลา ที่อยู่ในไฟล์ Excel
ต้องให้เกมเขียนล็อกให้
แค่นี้ครับ
มันถูกใช่ไหมครับ ซ้ายคือเข้าขวาคือออกถูกต้องครับ